ตอนนี้เราอยู่กันที่ย่านศรีย่านนะครับ เป็นแหล่งรวมของกินดีๆ แหล่งหนึ่งเลยในกรุงเทพอะลูกลอกเคยกินหรือเปล่า โอ้อะไรอร่อยครับ อย่าบอกนะว่าแม่ค้า
ถ้วยละบาท2 บาท
ดูเนื้อดิให้มาเยอะนะ ลูกชิ้นก็แบบ5ลูก เขาบอกให้บอกเยอะ เยอะเกิน ไข่ปูดี เอาจริงๆอิจฉาคนอยู่ย่านนี้เนาะมีขนมมีน้ำมีร้านยำคือไม่อดตายดูจัดจ้านมาก โอ้โหเผ็ด เผ็ดเผ็ดจริงๆนะวันนี้และมีข่าวดีมาบอก สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel NutApiwich นะครับตอนนี้นะฮะนัทอยู่ที่ย่าน3ย่านนะครับทุกคน แก้สิ โอ้โห ลองเล่น3ย่านเฮ้ย4ย่านเฮ้ยถูกแล้ว อะไรแบบนี้ โอ้โหนี่อุตส่าห์เตรียมมานะเนี่ยโอเคตอนนี้เราอยู่กันที่ย่านศรีย่านนะครับ คำว่าศรีย่านอาจจะไม่คุ้นหูหลายๆคนนะครับแต่ว่านัทเคยมาย่านนี้แบบว่าย่านนี้ยังไม่ค่อยหรอกแต่ว่าจะไปราชวัตรบ่อยอันเนี้ยมันจะติดกับเส้นราชวัตรเลยนะครับแต่บอกว่าย่านศรีย่านเนี้ยเป็นย่านที่มีของกินที่หลากหลายมากวันนี้คือเราได้กินอะไรที่มันแบบโอ้โห ก็คือเป็นแหล่งรวมของกินดีๆแหล่งหนึ่งเลยในกรุงเทพอะทุกคนแล้วก็นี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาถ่ายคลิปย่านนี้นะครับก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าอยากจะกินทุกร้านเลยที่เลือกมา จริงๆตอนแรกมีประมาณ12 ร้านแล้วเราก็แบบจะไหวเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ่ะเหลือ7เหลือ8แล้วกันนะครับล่ะร้านแรกเลยเย็นตาโฟฮ่องเต้ร้านนี้เปิดมาแบบ60 ปีบวกๆแล้วอ่ะสวัสดีครับอันนี้เจ้าของร้าน
ใช่ค่ะ
ขายมาเห็นแบบ60 กว่าปีแล้ว
60แล้ว
ก็คือเราเป็นคนเริ่มขายร้านนี้เลย
ไม่ไม่รุ่นที่สอง
อ๋อรุ่นที่ 2คำถามแรกเลยคำว่าฮ่องเต้เนี่ยทำไมมันฮ่องเต้ครับผม
ค่ะ ก็ดูเครื่องแล้ว <chuckles>
โอ
เขาถึงเรียกฮ่องเต้เนี่ย
้
<chuckles> ลูกค้าเขากินแล้วก็บอกโอ้โหทำไมใหญ่เหมือนฮ่องเต้เลย
อ๋อ อุ้ยจริงๆนั้นเนี่ยดูแบบหมูชิ้นใหญ่ลูกชิ้นก็ลูกใหญ่อันนี้ลูกรอกก็แบบใหญ่โอ้ดูปลาหมึกดิโอ้หมึกกรอบใครชอบหมึกกรอบน่าจะต้อง
ปลาหมึก ปลาใหญ่ปลาหมึก
love อ่ะแล้วน้ำเย็นตาโฟที่ร้านทำเองไหมฮะ
ซื้อมาแล้วมาปรุงเอง
อ๋อมาปรุงเพิ่มเองจะได้มีความแบบเจ้มจน
ค่ะค่ะ เข้มข้นจ้ะ
อุ้ยอันนี้คืออะไรลูกชิ้นทอดเหรอ
ลูกชิ้นหมูทอดอันนี้คือไส้เนี่ยที่เด็ดที่เนี่ย
เอาด้วยได้ไหม คือที่เด็ดเลย
เดี๋ยวจัดให้
ลูกรอกก็คือไอ้ลูกรอกมันก็คือไส้หมูแล้วก็เราใส่ไข่เข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปต้มให้มันเป็นอันนี้
ใช่ใช่ ค่ะเคยไหม
อู้อยากกินมากชิมได้เลยไหมครับ
ได้ได้ลูกชิ้นหมูทอด
ลูกชิ้นหมูทอด ก็ feel หมูทอดลูกชิ้นหมูทอด
ใหญ่ไหม
ใหญ่ฮะใหญ่ใหญ่ใหญ่ นี่เราจะมาทำการคนก๋วยเตี๋ยวเป็นเย็นตาโฟนะฮะโหชอบปลาหมึกมากหมึกกรอบใหญ่มาก อ่ะชิมซุปก่อนเลย น้ำโฟอร่อยอ่ะแต่ว่านั่นแหละลืมสั่งยำเดี๋ยวขอยำเพิ่ม รอบอีกรอบ <coughs> อร่อยละ แซ่บ อ่ะมา อืม อืม แล้วเส้นใหญ่เขาแบบเขาหนึบอ่ะเขาเด้งอ่ะกินเย็นตาโฟแล้วเส้นใหญ่แบบเนี้ยกินแล้วมันแบบได้เคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยอ่ะจะบอกว่านี้เป็นทีเด็ดลูกลอกเคยกินหรือเปล่าใครเคยกินบ้าง โอ้ มันเหมือนแบบว่าเรากำลังกินไข่ตุ๋นอะไข่ตุ๋นที่มีหมูแล้วก็เปลือกนอกมันเป็นแบบเปลือกไส้กรอกอะอร่อย แต่เบสของเขาก็คือเลยคือลูกลอกมันแบบดีงามมากๆจริงๆถ้าเกิดว่ามารอบหน้าสั่งแต่แบบเนี้ย ลูกลอกแล้วก็ ลูกชิ้น แค่เนี้ยอยู่จบ โอ้โหติดใจลูกลอกมากทุกคน หากินได้ยากนะผ่านมา5 ปียังไม่ได้ไปกินที่ไหนเลยอะจริงๆ เดี๋ยวเรามา boost energy กันด้วยน้ำตาลกันหน่อยทุกคน สวัสดีครับอะไรอร่อยครับร้านนี้อย่าบอกนะว่าแม่ค้า
โอ้ยทานอะไรดีล่ะคะ
<laughs> เนสกาแฟเย็นแล้วกันครับเอาหวานน้อย
โอเคครับผม ได้ค่ะ
ใช่ ขนมเบื้องก็อร่อยแล้วครับ จัดไปจัดไป
เย็นตาโฟฮ่องเต้เราด้วยนะครับ
อ๋อกินแล้วเมื่อกี้เพิ่งกินมาอร่อยเลยลูกลอกอร่อยมากเห็นข้างหน้ามีกะหรี่ปั๊บฮ่องเต้อันนี้ชื่อร้านขนมเบื้องฮ่องเต้ไหมครับ
ไหมอ่ะเลือกหลอด
โอ้
อุ้ย
ผมไม่ได้ทำนะจะไม่ให้กล้องจับทันหรือเปล่า
เลือกหลอด
โอ้
โอเคโอเคโอเค เราผิดเองเราผิด
ไม่มีใครผิดไอ้นี่ผิด
อันนี้ผิดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ มา
ขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณครับมีชื่อร้านไหมครับเนี่ย
ที่นี่ค่ะ
เสน่ห์ไข่ดาวคอฟฟี่
ชิมก่อนนี้อร่อยไม่อร่อยว่าบอกตรงนี้เลยนะแซ่บหรือไม่แซ่บ
แซ่บ
แซ่บ
กาแฟมันแซ่บ
โอเค
สับใหม่ปกติกาแฟมันหอมใช่ป่ะกาแฟนี้มันแซ่บ ดีตื่นเลย รู้สึกว่าตอนเช้ามันยังแบบยังไม่ตื่นอ่ะตอนนี้ตื่นแล้วทุกคนมันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้วกินได้อีก10 ล้านมาขนมเบื้องจิ๋ว จิ๋วมาก กินเพลินๆ อ่ะใช่ไหมแบบ คือแบบกินไปกินกาแฟไปอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ อันนี้คืออีกร้านหนึ่งถ้าเกิดว่าใครมาตอนหลังบ่าย 3เป็นต้นไปก็จะเป็นร้านนี้เย็นตาโฟฮ่องเต้รอบเย็น ร้านต่อไปจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว <laughs> จากที่อ่านมาเห็นว่าเด็ดมากแบบไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนเจ้าของร้านก็คือเขา proud กับลูกชิ้นเขามาก บอกได้แค่นี้บอกได้แค่นี้ หนึ่งในเอกลักษณ์ signature ของย่านเนี้ยคือถ้าเกิดพอเราเข้ามาในตัวที่ใกล้ๆกับตลาดศรีย่านแล้วอ่ะมันก็จะมีร้านเนี่ยเต็มเลยเนี่ย street food ขายของทอดหมูปิ้งน้ำปั่นกล้วยทอดอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย โอ้ขนมครกก็น่ากินน่ะแวะเลยได้ปะ สวัสดีครับ
อีกหลายร้านเลย
สวัสดีครับ เอาขนมครกหนึ่งกล่องครับเราเดินไปกินไปแล้วกันเจอร้านอะไรน่ากินก็แบบแวะอ่ะอันนี้ไงที่เราจะมากิน
ได้ถึงแล้ว
อยู่เยื้องๆเลย ขายมานานยังครับผม
นานแล้วค่ะ
กี่ปีแล้วครับ
20 กว่าปี
20 กว่าปีความอร่อยคืออะไรฮะ
กะทิค่ะ
กะทิทำเองเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
หล่อจังเลยลูก
อ๋อกินขนมครกร้านคุณแม่ทุกวันเลย
ผิวสวยยิ่งกว่าผู้หญิงนะลูกเอ้ยลูกไปกินอะไรมาลูก
กินกะทิร้านคุณแม่ เห็นว่ากะทิทำเองเหรอครับอันนี้อ๋อ
ใช่ค่ะกะทิสดนะคะ
กะทิสด
ระวังร้อน
ได้เลยครับ
เป่าเยอะๆเลยนะ
เป่าเยอะๆเหรอครับ เขาบอกให้เป่าเยอะ
เยอะเกิน
แล้วก็กัดทีละนิดด้วยอย่ากัดเยอะ
เย็นละ
กัดทีละนิดกัดทีละนิด
ค่ะ เช็คก่อนว่าร้อนขนาดไหน
โอ้
กะทิฉ่ำ
ฉ่ำฉ่ำมากแป้งกรอบก็คือต้องทำแล้วแบบเอามาตากให้มันกรอบๆหน่อยเนาะใช่ไหม
ค่ะแต่ขึ้นมามันจะขอบเตา
ทีแรกนึกว่ามันแบบไม่ร้อนแล้วแต่ว่ามันยัง
ร้อนค่ะว่าเปิดเตาทุกเตา
เปิดเตาตลอดเลย ดีนะมันแบบแป้งกรอบนอกนุ่มในอะไรกะทิมันนุ่มๆอ่ะ แล้วมันหวานกำลังพอดีเลยอ่ะมีไส้อะไรบ้างครับปกติแล้วไส้เผือก
เผือกข้าวโพดฟักทองผัก
ข้าวโพด ฟักทองผัก อร่อยอร่อย รับเฉพาะเงินสดนะทุกคนร้านนี้
ใช่เลยค่ะ
เห็นว่าลูกชิ้นร้านนี้เด่นมากเลยใช่ไหมฮะ
ไม่รู้ต้องชิมค่ะ
ต้องชิมเหรอครับ
ใช่ถ้าบอกว่าเด็ดมันจะยอม
อ๋อแล้วเด็ดยังไงครับร้านนี้ลูกชิ้นโอ้มันดูลูกใหญ่แล้วเนี่ย
ขายมา 60 กว่าปีแล้วค่ะ
จ้ะ
อ๋อเป็นคนเริ่มขายเลยไหมครับ
นั่นนี่เจ้าของคนเริ่มค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ โอ้ย่านนี้มีแต่แบบว่ารุ่นเดอะ ลูกชิ้นไม่กี่แบบครับ
มีลูกชิ้นเองกับลูกชิ้นเนื้อครับแล้วก็มีลูกชิ้นหมูด้วยครับ
แบบนี้เนื้อหมดเลยใช่ไหมฮะ
มีเนื้อครับ
น่าจะเน้นเนื้อเนาะ
หมูก็เริ่มทำเพราะ
ขายเนื้อเป็นหลัก
เห็นว่าเป็นลูกชิ้นที่แป้งน้อย
เนื้อเยอะ
เนื้อเยอะ นี่ ถ้วยนี้ 60 บาทนะครับดูเนื้อดิให้มาเยอะนะลูกชิ้นก็แบบ5ลูกโอ้คือเกิดมีข้าวมีอะไรก็อิ่มเลยอ่ะ โอ้ หวาน อร่อย อุ้ยน้ำซุปดีมากไม่ต้องปรุงเลยเอาลูกชิ้นแบบว่าไม่ธรรมดาก่อนไม่เอ็น ดีมากเด้งเนื้อเป็นเนื้อเป็นลูกชิ้นที่ถูกต้องนี่นะแต่เราจิ้มกันนี้ อร่อยให้ดูข้างใน อ่ะเอาแบบลูกชิ้นเอ็น อุ้ยลูกชิ้นเอ็นมันยิ่งหอมอ่ะ มันหอมกว่าด้วยอ่ะ โทษนะครับลูกชิ้นเอ็นเนี่ยมันมีการหมักที่ต่างกันไหมฮะ ได้ครับ ถามนิดนึงครับ ลูกชิ้นที่เป็นเอ็นนะครับลูกชิ้นเอ็นอ่ะมันมีการหมักที่ต่างกับลูกชิ้นธรรมดาไหมครับ
มันจะใช้วิธีการตีเดียวกันแต่ว่าลูกชิ้นเอ็นเนี่ยเราจะใส่พริกไทยนิดนึงแล้วก็ใส่ปลาหมึกคั่วแห้ง
น่ะมันก็เลยหอมกว่าเออใช่อร่อยอร่อยมากเลยครับคุณแม่ดีมากเลย อืม เนื้อก็ดีนะไม่มีมันเลยอะแต่นุ่มดีนุ่มแบบนุ่มเด้ง ร้องเป็นเปล่าแค่น้องชาย
ได้อยู่นิด
ไหนร้องหน่อยร้องหน่อย
อยากบอกว่าแค่น้องชาย
เออขอท่าเต้นด้วย
น่ารักแบบน้องชายเอ้ยไม่
เออท่าเต้นด้วยท่าเต้นด้วย
ถ้าเต้นไม่ได้ โอเค
พอจะเป็นน้องชายได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับโอเค เดี๋ยวร้านต่อไปเราต้องรีบไปแล้วเพราะว่าถ้าไปสายของจะหมดเป็นร้านยำเดินตรงไปจากร้านนี้นิดนึง ถึงแล้วนะฮะร้านเจ๊ลำไพรนะครับ
ยำปูรสเด็ดเจ๊ลำไพศรีย่านค่ะ
ขายมากี่ปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าปีแล้วโอ้ดูน้ำยำดิโอ
อ้ร่อยอ่ะ อร่อย
นี่กำลังยำปูอยู่เลย
นี่ปูเจืดค่ะ ปูสะแหมนะคะ
ปูสแหมปูแป้นคืออะไรปูแป้น
แป้นอย่างนี้ค่ะ
อ๋อปูแป้นเป็นแบบนี้
มันมีตามฤดูกาลนะคะไม่มีทุกวันนะคะ
ตามฤดูกาล
นี่เพิ่งจะออกใหม่
จริง
ๆ เนี่ย
มีกั้งด้วยนี่ทุกคนดูกั้ง
มีค่ะแก่แล้วเตรียมพร้อมทานได้เลย
โอ
อ้ร่อย
น่ากินมาก
ขายดีค่ะกั้งก็ขายดี
งั้นผมเอากุ้งกับปูม้าครับ
ผสมกันนะคะ
ผสมกันครับเอาเผ็ดน้อยหน่อยครับ
จาน จ้าจ้า
โอ้ยดูไข่
ปูม้าไข่เยิ้มๆเลยจ้านี่
โอ้ยดูไข่ดิ
น่ากินไหมคะ
น่าดูดมาก
พี่รอเดี๋ยวนะ
ครับ โอ้ยตัดอย่างดีดูดได้เลยพร้อมดูด
หวานแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับโอเคเดี๋ยวไปชิมนะครับมา กลิ่นดีมากดูดิดูไข่ปูดิ ปูหวานมากเลยอ่ะแล้วไข่คือไม่คาวเลย โอ้ หวานมาก น้ำลายไหลเลย เนื้อปูคือแบบดีมากทุกคนมันแบบไม่คาวเลยครับอร่อยมากเลย อันนี้คือวันต่อวันเลยนะ โอ้กุ้งก็สดมาก นะ โอ้ กินกับมะม่วงแล้วคือแบบที่สุดมะม่วงมันจะเปรี้ยวๆใช่ไหมเนื้อปูเนื้อกุ้งมันหวานแบบ หวานเปรี้ยวเผ็ด ครบรสอ่ะ มันก็ แบบนี้ อร่อยเอาจริงๆอิจฉาคนอยู่ย่านนี้เนาะอิจฉาคนทุกคนที่อยู่ย่านแล้วมีของกินอร่อยอย่างย่านเนี้ยย่านศรีย่านอ่ะคือแบบเนี่ยที่เราเดินมาใช่ไหมมีขนมมีน้ำมีก๋วยเตี๋ยวมีร้านยำคือไม่อดตายเราให้ทุกคนมาบัฟกันดีกว่าว่าทุกคนอยู่ย่านอะไรแล้วของกินเยอะไหมเริ่มต้นที่ร้านก่อนออฟฟิศอยู่ย่านแชล่มของกินเยอะราคาดี ส่วนพลไหนย่านไหน
พร้อมพงษ์ของกินเยอะแต่ราคาสูงหน่อย
ของกินเยอะแต่ราคาสูงหน่อยตากล้องอ่ะ
ไม่มี
คือเลยไม่มีย่านไม่มีย่านของตัวเองอาหารก็ไม่มี
น้อย
ดังนั้นต้องย้ายมาอยู่ย่านนี้แล้วย้ายมาเถอะศรีย่านของกินเยอะมากและถ้าทุกคนอยากจะอยู่ย่านนี้นะครับวันนี้นะจะพาไปดูคอนโดหนึ่งที่ location ดีมากติดถนนสามเสนมีของกินเยอะแล้วก็ได้ไลฟ์สไตล์ติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทุกคนไป เราถึงโครงการแล้วคือเดินมาจากตรงร้านยำเนี่ยประมาณ300 เมตรก็ถึงแล้วขณะที่เดินมาเนี่ยเราก็เจอร้านอาหารอีกแล้วแล้วก็เจอร้านขายของจุ๊บจิ๊บร้านตัดผมแล้วก็มีธนาคารใหญ่ๆต้อง2ที่ก็คือเหมือนมันเป็นย่านชุมชนที่คนอยู่จริงๆอ่ะโครงการนี้มีชื่อว่า Wanvayla Na Chaophraya เห็นเขาบอกว่าโครงการนี้เป็นคอนโด Riverfront ที่ดีที่สุดจาก Land and House นะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าคำว่าดีที่สุดที่เขาบอกกันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อ๋อลืมบอกไปเลยว่าจะมี presale ด้วย 21 กันยายนนี้นะฮะราคาดีมากเดี๋ยวบอกราคาให้ตอนดูห้องนะครับ พูดถึงเรื่องการเดินทางเดี๋ยวเราให้ดูจาก Google Map เลยนะทุกคนก็คือว่าเมื่อกี้เราอยู่ร้านยำใช่ป่ะอยู่ประมาณตรงเนี้ยเดินมาประมาณ300 เมตรก็ถึงโครงการแล้วนะครับทีเนี้ยในอนาคตนะฮะสายสีม่วงตรงเนี้ย MRT เนี่ยที่เป็นเส้นประเนี่ยกำลังสร้างอยู่ก็คือ100 เมตรจาก MRT ศรีย่านนะฮะใกล้มากทุกคนแต่ตอนเนี้ยยังสร้างไม่เสร็จใช่ไหมมันจะอยู่ใกล้กับสถานีนี้เตาปูนแล้วก็บางโพ นะครับก็คือสะดวกสบายมากๆแต่ถ้าเกิดว่าบางทีวันไหนไม่อยากเดินทางด้วย MRT อยากเดินทางด้วยเรือนะครับเขาก็มีนี่ท่าเรือเขียวไข่กาก็คือ 440 เมตรเข้าโครงการหรือถ้าเกิดว่าใครขับรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยก็ได้เหมือนกันอยู่ติดถนนสามเสนเลยทุกคนก็คือ location ดีมากอยากอยู่หรือยังถ้าใครที่อยากอยู่นะครับวันนี้นั้นมีข่าวดีมาบอกในวันที่ 21 กันยายนนี้เขาจะมี Presale นะครับห้อง One Bedroom ตึก C ราคาอยู่ที่ 5.29 ล้านบาทก็เป็นราคาที่ดีเลยนะได้แบบได้คอนโดได้ส่วนกลางที่ริมน้ำนะครับแต่ก่อนไปดูห้องตัวอย่างเดี๋ยวให้ดูภาพรวมของคอนโดก่อนละกันอันนี้คือส่วนที่เราอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพอสร้างเสร็จเนี่ยเขาจะทำตรงนี้เป็นสวนใหญ่ๆนะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ของโครงการเขาอะหน้าโครงการอยู่ที่ 130 เมตรแล้วคำว่าไลฟ์สไตล์ริมน้ำคืออะไร Riverfront นี่ทุกคนดูตรงนี้นะสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำยาว 55 เมตร หรือจะเป็นฟิตเนสตรงนี้ก็ได้วิวแม่น้ำเจ้าพระยาอีกทุกคนดีมากแล้วก็จะมี sky lounge ข้างบนนะครับ lounge เนี่ยมี 2 ที่ อ่ะมาที่ฝั่งนี้บ้าง อันนี้คือหน้าโครงการเราจอดรถตรงนี้ได้ แล้วก็อันนี้เป็นตึกที่เราจะพาดูวันนี้นะครับ เป็นตึก C ตึก C เนี่ยเราสามารถไปใช้ส่วนกลางของทุกที่ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีที่ track วิ่ง มีสวนของตัวเอง พื้นที่ทั้งหมดของโครงการเนี่ยอยู่ที่ 18 ไร่ แล้วก็พื้นที่สีเขียวเนี่ยปาไปแล้วกว่า 4.8 ไร่เลยนะฮะ โอเค พร้อมดูห้องตัวอย่างยังไปเดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวเราจะพา room tour ห้องให้ดูแบบหนึ่งรอบนะครับ คือห้องเนี้ยมันจะเป็น fully furnished เลย ได้โซฟา ได้เฟอร์นิเจอร์ ได้แอร์ ได้อะไรอย่างเงี้ย คือเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นห้องนั่งเล่นก่อน เป็นโซฟานะครับ แล้วก็มานั่งดูทีวีได้ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ตรงเนี้ยก็คือทำอาหารได้เลยนะครับ มีเตาอบพร้อมให้เลยนะฮะ แล้วก็ตรงเนี้ยของจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นห้องที่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะครับ แต่อันนี้เขาทำขึ้นมาแบบเพื่อความสวยงามหรือถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบนี้ก็อาจจะแบบบิวเพิ่มได้นะครับ แล้วก็จะมี outdoor ด้วยทุกคน ปึ๊บอ่ะต่อไปเป็นห้องนอนนะครับ คือห้องนอนเนี่ยเขาจะมีทำตรงนี้กั้นเอาไว้ให้เผื่อที่อยากจะมีความส่วนตัวเข้ามานะครับ เราก็จะเจอกับเตียงนอนแล้วก็ตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าเนี่ยได้แบบเดียวกันเลยกับห้องตัวอย่างนะฮะ เตียงนอนแล้วก็จะมีผนังเตียงให้ สิ่งหนึ่งเลยที่ชอบคอนโดเนี้ยคือเขาแต่งดูทันสมัยอะทุกคนสังเกตว่าแต่ละจุดเนี่ยมันก็จะมีไฟขึ้นมาทำให้ห้องเนี่ยมันมีมิติ แล้วก็ดูสวยงามมากขึ้น ต่อไปห้องน้ำเนี่ยได้สเปคเดียวกันเลย แต่ว่าที่ชอบเลยก็คือตรงนี้ดู step นี่ step เนี่ยมันจะเสมอกับห้องนอนเลยนะครับ คือเขาจะ caring เรื่องแบบผู้สูงอายุเวลาเดินเนี่ยจะได้ไม่ต้องข้าม step ไม่เป็นอันตรายนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็น wheelchair เนี่ยก็เข็นเข้ามาได้เลย แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือระบบ Air Plus Square เป็นระบบที่เอาอากาศที่ดีจากข้างนอกเนี่ยเข้ามา เพราะว่าตัวนี้มันช่วยกรอง PM 2.5 แล้วก็เอาอากาศเก่าเนี่ยออกไปนะครับย้ำอีกรอบนึงนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งโอกาสดีๆที่ห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้คอนโด แล้วก็มีไลฟ์สไตล์ที่ริมแม่น้ำนะครับ เป็นแบบ Riverfront ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 5.29 ล้านบาท จริงๆ แล้วเนี่ยเขามีห้องแบบ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้พาไปดูเลยขอ insert ภาพบรรยากาศให้ดูแทนนะครับ และในวันที่ 21 กันยายนนี้เป็นวันที่เขาเปิดตัวนะครับ Presale และ 100 ท่านแรกที่จองในงานนะครับ มีสิทธิพิเศษเพิ่มเติม 700,000 บาท จะได้ส่วนลดไปเลย 400,000 นะครับ แล้วก็ได้พวกของเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าอีก 300,000 ก็คือคุ้มมากเลยทุกคน ใครที่สนใจมานะครับ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใน description ก็มีสามารถกดลงทะเบียนมาดูได้เลยนะครับ ลองนึกภาพดูนะ ถ้าเกิดว่าเราชอบดู sunset ใช่ปะแล้วก็ไปใช้ส่วนกลางตรง garden อ่ะ แล้วก็ดู sunset ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยอะตอนนี้ก็หิวแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปตะลุยกินร้านอร่อยกันนะครับ ร้านต่อไปนะครับ ชื่อว่าแกงป่าศรีย่านเป็นร้านที่เปิดมาแล้ว 50 ปีบวกๆ น่าจะ 60 บวกๆ ได้เหมือนกันอ่ะทุกคน ร้านนี้เนี่ยเรามาเพิ่มสีสันให้กับชีวิตกันหน่อย เพราะตอนเช้ามันก็จะมีความก๋วยเตี๋ยว อาหารกินง่ายๆ เผ็ดร้อนไม่เยอะ ร้านนี้เป็นแกงป่า แกงป่าก็คือขึ้นชื่อเรื่องความเผ็ดร้อน ความแบบแซ่บอยู่แล้ว ก็เลยมากินร้านนี้นะครับทุกคนจะได้แบบบู๊ดๆกันหน่อยเนาะ เข้ามาแล้ว impression แรกเลยนะ ก็คือห้องนี้ทุกคนมันเป็นเมนูที่เนี่ยอันนี้คือ list เมนู delivery เราสามารถติ๊กเลือก แล้วก็ วงได้เลย จริงๆ เรากินในร้านนะ แต่พามาดูห้องนี้ก่อน นี่ โอ้โห อยากมีบ้านอยู่แถวนี้นะ เอาจริงๆ ดูเรียงราย คือเขาแบบทำเสร็จแล้วเขาก็จะมัดไว้ตรงนี้ คือเรามาเลือกในนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะวงให้เขาก็ได้ ใครที่เป็นลูกค้าประจำเขาก็คงแบบเลือกได้เลยอ่ะ เออ แต่ใครไม่รู้ก็เอามานั่งดูอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ เลือกได้ ดีมาก อะไรขายดีสุดครับโนหนึ่ง
อันนี้อัน signature อันนี้เลยค่ะ ตัวเนี้ย
ดุกฟูผัดพริกขิงเหรอ
ใช่
number two อะครับ number two
ผัดวุ้นเส้นสตอกุ้ง
ผัดวุ้นเส้นสตอกุ้ง
คั่วกลิ้ง
คั่วกลิ้ง โอ้โห เอาหมดเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปสั่งที่โต๊ะ เอาหมดเลยที่เขาพูด
สตอค่ะ แกงป่าก็ขายดีนะคะ
แกงป่าลูกชิ้นปลากายเหรอครับอ่ะ
ค่ะใช่ค่ะแกงคั่วหอยขม
จัด โอ้โห มาครบคืออาหารใต้เลยนะ ใต้ใต้ป่าป่า ไปนั่งกัน ขอบคุณครับ อาหารมาแบบร้อนๆเลยทุกคน คือทำใหม่จานต่อจานใช่ไหมครับ ไม่มีการทำทิ้งเอาไว้ ทำหม้อต่อหม้อ เดี๋ยวเราชิมแกงป่าก่อนเลย ดูจัดจ้านมาก อันนี้เป็นลูกชิ้นปลากายนะครับ โห แค่ได้กลิ่นก็รู้สึกตอนนี้เหงื่อออกตามหนังศีรษะแล้วอะ โอ้โห เผ็ด เผ็ด เผ็ดจริงๆนะ เผ็ดตั้งแต่คำแรกที่กิน ไม่ต้องรอ after taste มันไม่ได้เผ็ดธรรมดา เพราะแกงป่ามันเผ็ดร้อนอะ ปลาดุกผัดพริกขิง โอ้ ปกติเวลาไปกินปลาดุกอ่ะมันจะแบบฟูๆแล้วเนื้อมันหยาบๆใช่ไหมแต่อันเนี้ยเนื้อมันจะแบบเป็นเนื้อๆเลยอ่ะดูดิแล้วมันหอมหอมกระทะตอนเขาผัดอ่ะเหมือนเขาผัดจะมีความแบบกลิ่นไหม้ๆนิดนึงแต่อร่อยคืออันนี้ไม่มีแป้งเลยครับ
ไม่มีค่ะมันจะเป็นเนื้อปลาแบบเนื้อปลาดุกเลยอะค่ะ
คือแบบกินไปแล้วแบบว่าเนื้อปลาดุกแบบเยอะอะล้วนๆเลยอะนะเพราะปกติเวลาไปกินร้านมันจะแบบฟูๆแป้งเยอะใช่ไหมอันนี้ปลาดุกเนื้อปลาเน้นๆอร่อยเรามาเมนูที่คาดว่าจะเผ็ดน้อยที่สุดในบ้างวุ้นเส้นผัดกุ้ง อร่อยผัดมาแห้งมากแห้งแบบไม่ได้แห้งแห้งฝาดคอนะแห้งกำลังดี มันออกมาทางหวานๆน่ะแล้วหอมมะเขือเทศเพราะว่าเขาเอามะเขือเทศสดๆเนี่ยมาสับๆๆแล้วก็ไปผัดด้วยกันมันจะมีแบบกลิ่นมะเขือเทศเนี่ยแล้วชอบที่ทุกเมนูอาหารของเขาอ่ะมาแบบร้อนๆขนาดวุ้นเส้นมาเมนูแรกนะมันยังร้อนระอุอยู่เลยอ่ะต้องมาซ้ำแน่นอนแบบลองกินทุกเมนูหลายๆเมนูเมนูอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย จุ้ง กุ้งสดอร่อยอ่ะ ชอบอ่ะ ไปแกงคั่วหอยขมนะครับ แกงดูเข้มข้นมากเลยทุกคน หอยดีมากกรึบกรึบสดอ่ะ ไม่คาว กรุบมากเลยอ่ะ เครื่องแกงหอมมากหอมกะทิด้วย ทำไมเราไม่มาร้านนี้ต้องนานแล้วนะ คนมันดีมากสุดท้ายกุ้งผัดกะปิสตอนี่ดูน้ำสตอเขาดิ มา ดูหน้าดิดูสายตาดิ เขาเรียกว่าทำถึงมากแม่อย่างนี้เลย โอ้โหอร่อยมากสตอก็ไม่ขมกุ้งก็สดหอมกะปิหอมเครื่องแกงน้ำมันดีมากเลยอ่ะ โอ้โหหอมกะปิมากอร่อยโอ้มาได้เลยทุกคนร้านนี้ ไม่ผิดหวัง แล้วเหลือกี่ร้านแล้ววันนี้2ไหม
ใช
ไปขนมห่วานแล้วใช่ไหม
ใช่
งั้นขอกินร้านนี้ให้มันสุดๆไปเลย ขอโทษนะขอย้อนกลับมาร้านนี้ก่อนก่อนที่จะไปมี2เรื่องอะเรื่องแรกเห็นว่าไอติมที่เนี่ยอร่อยมากแล้วก็ขอกินไอติมคั่นหน่อยเพราะว่ามันเผ็ดเกินเป็นไอติมกะทิแล้วก็มีแบบข้าวเหนียวมาด้วยนี่ โอ้โหดีมากอ่ะมันสวรรค์มากเลย เผ็ดเผ็ดแสบร้อนอ่ะเจอนี่ไปคือจบ หายเผ็ดละ อร่อยด้วยไม่หวานไปหอมกะทิมีเครื่องข้างในด้วยมีแบบสลิมอะไรอย่างเงี้ยเรื่องที่สองคือตอนกินลูกชิ้นปลากายเนี้ยคนที่มาสั่งกินตามอ่ะอาจจะต้องระวังเรื่องก้างนิดนึงเพราะว่าอันเนี้ยมันจะมีก้างปลาอยู่ในนั้นด้วยนะครับเมื่อกี้นั้นกินไปก็โดนนิดนึงต้องระวังระวังหน่อยนอกนั้นคือไม่ติดอะไรเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวพักยกกินนี่เดี๋ยวไปเจอกันอีก2ร้านนะครับ สวัสดีครับ ยังไม่ปิดใช่ไหมเอ่ยใกล้แล้วเห็นว่าแบบเป็นร้านประจำของคนย่านนี้เลย
จ้า
เห็นว่าแบบเปิดมาแบบ60 ปีแล้วใช่ไหมครับ
60ปีแล้วค่ะ
เมื่อก่อนกี่บาทครับ
ถ้วยละบาท2 บาท
โอ้
มะพร้าวกะทิ2
ตอนเนี้ย
บาทเต้าถึง2 บาทสลิมบาทเดียว
ตอนเนี้ย
มะพร้าวกะทิถ้วยละ40 45
40 เท่า40 ปีก็40 เท่า
เต้าถึงถ้วยละ35
อ๋อ
จะทานก่อนไหมคะ
ได้เลยได้เลยเอา
จ้า น้ำกะทิก็อร่อยนะ
เต้าถึงแล้วกันวันนี้ผมแน่นท้องแล้วครับ
เต้าถึงเครื่องเยอะนะตั้ง8 อย่างอ่ะ
แต่ว่ามันดูแบบว่าไลท์ๆเบาๆไม่ต้องเยอะมากก็ได้ครับคุณแม่มีเครื่องอะไรมั่งครับเนี่ย
เห็นไหมคะ จ้า มีลูกเดือยมีถั่วแดงมีเม็ดบัวมีรากบัว มีพุทราจีนนะแล้วก็มีแปะก๊วยมีเส้นโบเกียทานหวานไหมคะ
หวานน้อยครับ เครื่องแน่นๆกินอันนี้แล้วมันจะได้แบบสดชื่นไงอากาศร้อนๆกินอันเนี้ย เย็นเลย มันเย็นจริงๆนะกินมันมาแบบ feel นะใครแบบแวะมาย่านศรีย่านก็แบบกินแบบ slow life อะไรอย่างเงี้ย หอมมากเลยครับชื่นใจชื่นใจ
แล้วของมันต้มสดใหม่ทุกวัน
ครับอร่อยกินแล้วแบบนึกถึงตอนเด็กๆที่แม่ชอบซื้อให้กินก็ใครมาแวะมาได้นะครับ ร้านสุดท้ายคือ ขนมบ้าบิ่นศรีย่านคือตั้งใจมากินแต่ว่าจำเวลาผิดคิดว่ามันปิด4 โมงแต่จริงๆแล้วมันปิด2 โมงถูกไหมถูก ใครที่เคยกินก็คอมเมนต์กันหน่อยว่าอร่อยรสชาติเป็นยังไงอร่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่รอบหน้ามาจะมาลองนะครับอยากมากินนะอยากกินบ้าบิ่นมาชอบแบบมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ย โอเค ก็ในเมื่อร้านมันปิดเนาะเราก็ขอโอกาสนี้ในการปิดคลิปเลยนะครับทุกคน อิ่มมากๆเลยวันนี้นะครับก็เป็นย่านที่ของกินมีความหลากหลายมากแล้วก็ราคาดีให้เยอะแล้วก็รสชาติดีด้วยนะครับใครที่ชอบร้านไหนเป็นแฟนๆร้านไหนก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับหรือว่ามีร้านอะไรร้านลับร้านอะไรที่อยากจะให้ไปลองย่านไหนก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe กันให้ด้วยนะครับ อดกิน